ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ samui แล้ว คืนนี้เราจะนอนที่ conrad kohsamui นะคะ คืนนี้เราจองมาเป็นห้อง One Bedroom Ocean View นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันนะคะ เข้ามาในห้อง อันดับแรกก็จะเจอเตียงนอนอันใหญ่มาก แล้วก็มีโซฟานะคะ ไปดูโซฟากัน ห้องอาบน้ำแบบว่าใหญ่มาก เดี๋ยวเราคงได้มาแช่อ่างกันนะ เดี๋ยวจะพาไปดูระเบียงนะ อันนี้คือสระว่ายน้ำส่วนตัวของเรานะคะ มองไปก็จะเห็นเป็น Infinity Pool เลย สวยมากๆ แดดร้อนมากๆด้วย มีที่นั่งน่ารักอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปลองดูอาบแดดกันค่ะ ตอนเย็นนี้เรามากินร้านอาหารชื่อว่าอาซูนะคะ เป็นแนวเมดิเตอร์เรเนียน เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกินกันบ้างนะ ขนมปังนิ่มมาก แล้วก็ หน้ามะเขือเทศนี่ก็คือสดชื่นมากค่ะ จานต่อไปคือซีซ่าสลัด ใหญ่มาก แล้วก็มีปลาแอนโชวีนะคะ รสชาติเข้มข้นมาก ครีมมี่มาก อันที่เป็นซอส พิซซ่ามาการิต้าชีสยืด จะกินยังไงก่อน กินอย่างนี้ดีไหม ว้าว ชีสมากจ้ะ มีคุกกี้มื้อดึกให้ด้วยนะคะ แม่บ้านเป็นคนมาจัดเตียงแล้วก็มีขนมมาให้ น่ารักมาก สวัสดีตอนเช้าที่ samui กำลังเดินขึ้นไปทานอาหารเช้านะคะ ตอนนี้จะแปดโมงแล้ว ห้องอาหารเช้าจะจัดที่ห้องอาหารที่ชื่อว่าเซสนะ มามุมแรกกันเลย มีแพนเค้กวาฟเฟิลปาท่องโก๋ มุมนี้เป็นน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวเป็นลูกๆเลย อันนี้เป็นพวกน้ำผลไม้นม แล้วก็ มุสลี่ อันนี้คือ station ไข่ เอาเป็น ออมเล็ตใส่แต่แฮมชีสค่ะ
ครับผมสักครู่นะครับ
หมูปิ้งจ้า ใส่กระทะ ก๋วยเตี๋ยวลวกกันตรงนี้เลย เดี๋ยวมารีวิวอาหารเช้าที่ conrad kohsamui นะ สั่งเป็นคาปูชิโน่ร้อนมานะคะ แล้วก็ออมเล็ต ที่นี่มีหมูปิ้งให้ด้วย แล้วก็มีอะไรอีก เลือกเป็นกรีกโยเกิร์ต แล้วก็กินกับกราโนล่าค่ะ แซลมอน แล้วก็มีพวกเบเกอรี่นะ กรีกโยเกิร์ต นี้เป็นจาน smoked salmon อืม อันนี้คือเพื่อนสั่ง egg Benedict มานะคะ เขาทำข้างล่างเป็นแฮมนะ แต่ว่าคิดว่าคราวหน้าถ้าเกิดว่าใครจะมานะ แนะนำให้ใส่เป็น smoked salmon จานอร่อยกว่านะคะ เอาขนมจีบและซาลาเปามาลองนะคะ แล้วก็สุดท้ายเราจะจบด้วย เซตของหวานเป็นหนึ่งอยู่ร้าน อีริคเคเซอร์ไส้อะไรเอ่ย อันนี้เป็น
แต่สีที่อยากได้แบบมันเป็นน้ำเงินแต่มันเป็นน้ำเงินอีกรุ่นหนึ่งไม่ใช่รุ่นสีมันอ่อนกว่านี้
อัลมอนด์ครัวซอง อืม อันนี้ดีตรงที่มัน มีความครีมมี่ แล้วก็เปรี้ยวๆคาดว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ ไม่มีไส้นะเป็นแค่ครีมสตรอเบอรี่